สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตเครื่องสับอเนกประสงค์รุ่น4ใบมีดครับ ครับรุ่น4ใบมีดนี้จะปรับความเร็วได้ครับช้าเร็วครับตอนนี้ สามารถสับต้นกล้วยได้ครับ สับกิ่งกระถินได้ครับ แล้วก็หญ้าเนเปียครับ แล้วก็หญ้าหวานลำข้าวโพด แล้วก็วัชพืชต่างๆนะครับ สับได้ครับ มาดูการทำงานของเครื่องนี้ได้เลยนะครับ